สวัสดีค่ะน้องๆ Eng On The Road วันนี้พี่คาเร็นก็ยังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยามค่ะ น้องๆจำได้หรือเปล่าคะว่าอาทิตย์ที่แล้วพี่คาเร็นได้บอกว่าวันนี้เราจะไปหาวันเกิดของประเทศไทยกันค่ะ อยากรู้ใช่ไหมคะ งั้นตามไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่กรุงศรีอยุธยาล่มสลายลง ชาวบ้านก็เริ่มสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ในชื่อว่าบางกอก และได้เปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครในตอนหลัง น้องๆ สามารถชมชีวิตชาวเมืองได้ที่ห้องกรุงเทพใต้ฉากอยุธยาค่ะ และถัดมาคือห้องชีวิตนอกกรุงเทพ อันนี้ก็คือการทำนานะคะ หรือว่าที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า farming อะค่ะ และตอนนี้เขากำลังปลูกข้าวกันอยู่ใช่ไหมคะ ก็คือ growing of rice ค่ะ แล้วก็จะมีควายด้วยใช่ไหมคะ ควายภาษาอังกฤษเรียกว่า buffalo ที่ห้องนี้เราจะได้เห็นวิถีชีวิตเกษตร ได้รู้จักกับอุปกรณ์ดักจับสัตว์ เครื่องมือทำมาหากิน ความเชื่อ พิธีกรรมแบบชาวบ้านอีกมากมายเลยล่ะค่ะ และแล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้นกับสยามประเทศนะคะ จุดเริ่มต้นอยู่ที่การสร้างถนนนะคะ ซึ่งทำให้คนไทยที่เคยใช้เรือหรือเกวียนเนี่ยต้องเปลี่ยนมาใช้รถแทนค่ะ เราไปดูการเปลี่ยนแปลงที่ห้องนู้นกันเลยค่ะการเปลี่ยนแปลงนะคะ change น้องๆจำได้ไหมคะว่าตู้ไปรษณีย์นี่ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า mailbox ค่ะ Hello น้องๆค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า telephone ค่ะ อืม โทรหาใครดีเนาะพิมพ์ดีดภาษาอังกฤษเรียกว่า typewriter typewriter หลังจากเริ่มมีถนน สยามประเทศก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศ สองสี่เจ็ดห้า และวัฒนธรรมตะวันตกต่างๆ ก็เข้ามาในประเทศมากขึ้น และเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองจบลง เศรษฐกิจของประเทศไทยก็ดีขึ้น ทำให้ความเป็นอยู่ของคนไทยดีขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ รถสมัยโบราณเท่ไหมคะ วันนี้ถ้าเราทุกคนได้เรียนรู้ความเป็นไทยที่แท้จริง รู้จักเลือกรับและปรับใช้สิ่งต่างๆ พี่คาเรนว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีของปัญหาทุกอย่างค่ะ ตอนนี้เข้ามาที่ Muse Cafe แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นคาเฟ่แบบสมัยโบราณนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นสมัยก่อนนะคะ ก็เรียกว่า jukebox ค่ะ โหยังใช้ได้งานอยู่นะคะเนี่ย สุดยอด ทีนี้มาดูอันนี้กันบ้างนะคะ น้องๆทราบไหมคะว่าตู้ไม้อันนี้คืออะไรเอ่ย ลองเปิดดูนะคะ เป็นตู้แช่นั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดขวดอะค่ะ <laughs> อ๋อ อันนี้เป็นภาพของไม้ขีดไฟโบราณเลยนะคะ ไม้ขีดไฟ Siam ไม้ขีดไฟภาษาอังกฤษเรียกว่า match ค่ะ น้องๆ คะ พี่คาเรนอยากเล่นอันนี้มากเลยค่ะ นี่เป็นเป็นทีวีสมัยโบราณเลยนะคะ ภาพขาวดำ แล้วก็น้องๆ ลองดูกล้องนะคะ หรือแคมรานะคะ ใหญ่มากค่ะสมัยก่อน สวัสดีค่ะ น้องๆ เป็นเด็กค่ะ ตอนนี้นะคะ คาเรนจะมาเป็นผู้ประกาศข่าวของไทยทีวีช่องสี่นะคะ ของสมัยก่อน น้องๆ เห็นเป็นภาพขาวดำใช่ไหมคะ น้องๆ คะ อันนี้ก็คือเมืองไทยในวันนี้หรือว่า Thailand Today ตอนนี้น้องๆ ก็คงรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคนไทยมาจากไหนและเราเป็นใครค่ะ และคงรู้นะคะกว่าจะมีเราในวันนี้บรรพบุรุษของเรานี่ต้องเหนื่อยยากลำบากขนาดไหนนะคะ แล้วอนาคตก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วล่ะค่ะ แล้วไปพบกันในสตูดิโอเลยนะคะ